แต่ในช่วงแรกนะครับสิขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับขอเชิญคุณผู้ชมนะครับไปติดตามรับชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ชุดอนาราชลมเย็นครับมื้อนี้เสนอตอนพระมหากรุณาธิคุณทรงก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาครับ
พระมหากรุณาธิคุณทรงก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชทรัพย์ร่วมสนับสนุนให้กรมสามัญศึกษาที่ปัจจุบันคือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.กระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร 6 แห่งได้แก่ โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 1 จังหวัดนครพนมโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 2 จังหวัดกำแพงเพชรโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 3 จังหวัดสุราษฎร์ธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 1 จังหวัดอุดรธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 2 จังหวัดสงขลาและโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 3 จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยทรงพระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัยอาทิคอมพิวเตอร์โทรทัศน์วีดิทัศน์เพื่อพัฒนาและยกระดับการเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนที่ดีของนักเรียน พระองค์ทรงทราบดีว่าเยาวชนในถิ่นทุรกันดารยังด้อยโอกาสในด้านการศึกษาซึ่งทั้ง 6 โรงเรียนดังกล่าวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์ด้วยพระองค์เองพร้อมพระราชทานคำแนะนำและทรงส่งเสริมให้โรงเรียนดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์แก่นักเรียนอาทิ โครงการอาชีพอิสระรวมถึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนทรงติดตามผลการศึกษาและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ทรงร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอยู่เสมอ